พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ แปดสิบสี่ บทส่งท้าย
หมู่บ้านของเจ้ามีแต่พลังความโลภ โกรธ หลง ครอบงำ ปกคลุมเต็มไปหมดจริงๆด้วย น่ากลัว
ท่านหัวหน้าหมู่บ้าน มันเกิดอะไรขึ้นหรอขอรับ ทำไมทุกคนถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้
ตั้งแต่พวกปีศาจเข้ามายึดหมู่บ้านทุกอย่างก็วุ่นวายไปหมดส่วนข้าก็เอาแต่ร้องไห้แต่ก็ไม่รู้ร้องทำไมข้าไม่รู้อะไรเลย
ศิลา ก่อนที่ปีศาจจะมายึดหมู่บ้านของเจ้า คนพวกนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
อืม ใช่ อย่างสองคนนั้น เดิมทีเป็นนักข่าวประจำหมู่บ้าน พูดแต่ความจริง พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้คน แต่ดูตอนนี้สิ แข่งกันอวดว่าใครโกหกเก่งกว่ากัน
นึกถึงกระจิบข่าวขึ้นมาเลย ตอนนี้ไม่มีกระจิบข่าวแล้ว มีแต่พิราบจิ๋วสร้างสรรค์สื่อสาระดีมีคุณธรรมต่างหากเล่า
เราต้องหาทางช่วยพวกเขาให้กลับมามีจิตใจดีเหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะทำยังไงดีล่ะ
ฮะ เฮ้ย ด้านหลังพวกชาวบ้านมีไฟกองใหญ่ตั้งสามกองแน่ พวกเราต้องไปช่วยดับด่วนๆ นี่ตื่นกันได้แล้ว ตื่นสิ ตื่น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  ปีศาจในใจจะได้ออกไปไง
พวกเจ้าเป็นใครกันน่ะจะมาขโมยของของพวกข้าเหรอข้าไม่ยอมหรอก
หรือพวกเจ้าจะมาแย่งตำแหน่งจอมโกหกจากข้าน้อยฝันไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงดังหนวกหูโมโหโมโหโมโหอย่างนี้ต้องทุบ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 
หายทำไงดีล่ะพวกชาวบ้านไม่ยอมฟังเลย
เฮ้ยทุบทุบไอ้ เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ย
อ๋อ
ฮะ
ท่านท่านอาจารย์
เป็นไงบ้างเจ้าซาลาเปาน้อย
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์
<laughs> ไม่เจอกันนานตัวโตขึ้นเยอะเลยนะเจ้าปัน
เออคนนี้ใครกันน่ะเจ้าปัน
ท่านนี้คือท่านอาจารย์นิโรธเป็นคนที่พาข้ามาฝึกวิชากับท่านอาจารย์อโลภะอโทสะอโมหะยังไงล่ะ
ท่านอาจารย์นิโรธ
ไม่ต้องเป็นห่วงชาวบ้านพวกนี้กลับมาเป็นปกติแล้วแต่เพราะเสียพลังไปมากก็เลยสลบไปพวกเจ้าช่วยกันปฐมพยาบาลกันหน่อยก็แล้วกันนะ
ได้
เจ้าค่ะ
เอ๋เจ้าปีศาจนั้นทำท่าแปลกๆหรือว่าจะรู้ที่อยู่ของพ่อกับแม่ท่านอาจารย์นิโรธข้าไปตามหาพ่อกับแม่ก่อนนะขอรับ
ตามมาเลย เข้าทาง อย่านะอย่า คิดดีๆ
พ่อแม่ข้ามาช่วยแล้ว
เจ้าใช่ไหมที่ยึดเอาสมบัติของข้าไปเอาคืนมาเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เฮ้ย
พ่อนี่ข้าเองศิลาไงจำข้าไม่ได้แล้วหรอ
พ่อแม่ของเจ้าถูกไฟสามกองคือไฟโลภะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ เผาใจอยู่ทางเดียวที่จะช่วยได้คือดับไฟสามกองนั้นซะ
แล้วข้าจะดับมันได้ยังไงล่ะขอรับ
เจ้าดับให้ไม่ได้หรอกพ่อแม่เจ้าต้องดับไฟนั้นด้วยตัวเอง แต่เจ้าก็ช่วยเตือนสติพวกท่านได้นะศิลา
อืม พ่อแม่ข้ามาช่วยท่านแล้วท่านตั้งใจฟังข้านะขอรับจำได้ไหมขอรับสมัยก่อนพ่อกับแม่เป็นคนใจเย็นมากอารมณ์ดีไม่เคยโกรธแค้นใครเลยไม่เคยโลภอยากได้อะไรที่เกินกำลังของตัวเองแถมยังสอนข้าให้รู้จักอภัยรู้จักพอใจในสิ่งที่มีพอใจในสิ่งที่ได้พวกเราถึงอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแต่พอปีศาจโลภะโทสะโมหะเข้ามาสิงใจคนในหมู่บ้านพ่อกับแม่ก็เปลี่ยนไป ตั้งสติทำสมาธิตามข้านะขอรับข้ากับท่านอาจารย์นิโรธจะช่วยท่านเอง
นิพพานังปรมังสุขัง ความดับทุกข์ เป็นสุขยิ่งยิ่ง
สังเกตใจของตัวเองให้ดีๆจะเห็นไฟสามกองคือไฟโลภะไฟโทสะไฟโมหะไฟโลภะจะแผดเผาใจของคนที่หมกมุ่นอยู่กับความโลภความยินดีพอใจต่างๆเจ้าเห็นความอยากร่ำรวยเพื่อให้ครอบครัวสุขสบายไหมนั่นละ คือไฟโลภะ ไฟโทสะจะเผาใจของคนที่มีจิตใจโกรธแค้นพยาบาทเจ้าเห็นไฟแค้นในใจไหม ว่ามันเกิดจากความเสียใจที่ถูกพรากเอาสิ่งที่รักไปนั่นละไฟโทสะ สุดท้ายคือไฟโมหะจะเผาใจของคนที่หลงอยู่กับความไม่รู้แต่ตอนนี้พวกเจ้า ได้รู้แล้วว่าการปล่อยให้ความโลภโกรธหลงครอบงำใจมีแต่นำความทุกข์มาให้แล้วเจ้าจะปล่อยให้ไฟสามกองเผาใจอยู่ทำไมจงดับมันซะเถิด
นิพพานัง
อืม
ปรมังสุขัง
อืม
เจ้าได้เรียนรู้การดับไฟโลภะโทสะโมหะ ทำให้เกิดความสุขเย็น เป็นนิโรธคือดับกิเลสมันฝึกไปนะ พอดับได้ต่อเนื่อง จะได้ถึงนิพพานคือบรมสุข
เฮ้ยพ่อกับแม่คนเดิมกลับมาแล้วตอนนี้จำข้าได้หรือยังขอรับ
ศิลา
ศิลาลูกแม่
ลูกพ่อ
<laughs> ขอบใจนะลูกที่ช่วยพ่อกับแม่ไว้ ที่ข้าช่วยพ่อกับแม่ได้เพราะท่านอาจารย์นิโรธช่วยด้วยขอรับท่านเป็นอาจารย์ของเพื่อนข้าเอง
ข้าขอคารวะท่านอาจารย์นิโรธ ขอบคุณที่ช่วยเตือนสติพวกเราขอรับ
ศิลาเจ้าช่างมีครูบาอาจารย์ที่ดีมีกัลยาณมิตรที่คอยชี้นำให้ไปสู่ความสุขความเจริญน่าดีใจจริงๆ อืมฮะ อืม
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 โอ้ยบังอาจมาดับไฟของพวกข้าพวกเรารวมพลังอกุศลมูลสาม
มาแล้วเหรอเจ้าปีศาจเข้ามาเลยข้าพร้อมสู้กับเจ้าแล้ว
อวดดีนักนะคราวนี้เจ้าต้องเป็นฝ่ายแพ้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ศิลาใช้พลังมรรคสมังคีตอนนี้เลย
ขอรับท่านอาจารย์นิโรธมรรคมีองค์แปดรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ขอให้พลังของท่านอาจารย์นิโรธจงดับไฟสามกองในใจของทุกคนในหมู่บ้านให้ดับไปด้วยเถอะ
พลังแห่งความสงบสว่างนี่มันอะไรกันข้าทนอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เอ้ยมัน
รู้สึก
กลับมาแล้ว
สงบขึ้นมาเย็นใจ
กลับมาแล้ว ศิลาสุดยอดในที่สุดก็ช่วยทุกคนในหมู่บ้านได้สำเร็จแล้ว
เย้ภารกิจอันยาวนานสำเร็จลุล่วงสักที ดีใจสุดๆดีใจสุดๆไปเลย
เมื่อดับไฟในใจได้แล้วหมู่บ้านแห่งนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านเย็นใจ
หลังจากศิลาได้ช่วยพ่อและแม่ให้พ้นจากการครอบงำของปีศาจร้ายหมู่บ้านก็กลับมามีความสุขอีกครั้งศิลาได้เล่าเรื่องราวที่พบเจอและเรียนรู้มาให้พ่อแม่และคนในหมู่บ้านฟังหัวหน้าหมู่บ้านเห็นว่าเรื่องของศิลาเป็นประโยชน์จึงขอให้ศิลาเขียนบันทึกเรื่องราวที่ได้เรียนรู้จากหอธรรมแท้การผจญภัยในดินแดนปฏิจจสมุปบาทและเมืองมักออกมาเป็นคัมภีร์สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายาและส่งมอบให้คนในหมู่บ้านได้อ่านเพื่อพัฒนาจิตใจให้ได้มีสัมมาทิฏฐิเหมือนกับศิลา